ตอนนี้มีขบวนท่องเที่ยวพิเศษเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้เป็นขบวนที่มาจากน้ำตกเข้ามาในชานชาลาที่ 8 ค่ะ เพราะว่าชานชาลาที่ 9 ที่ 10 ตอนนี้พนักงานกำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ แต่เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาในชานชาลาที่ 8 อันนี้เป็นขบวนน้ำตกค่ะ เป็นรถดีเซลรางนะคะที่เข้ามา นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยลงค่ะ สักพักหนึ่งก็จะออกไป รถไฟสายน้ำตกนะคะ ตอนนี้จอดอยู่ในชานชาลาที่ 8 เป็นรถดีเซลรางค่ะ พอมาส่งผู้โดยสารก็เคลื่อนออกไปค่ะ แล้วก็มีรถไฟเข้ามาจากบ้านคลองลึกค่ะ ตอนนี้สวนกันกับรถไฟดีเซลราง เนี่ยค่ะ ถอยออกไปแล้วค่ะ แรงค่ะ รถดีเซลรางใครบอกไม่แรงแรงค่ะ เข้ามาอีกขบวนค่ะ อันนี้เข้ามาจากบ้านคลองลึก มาดูว่าเป็นรถดีเซลรางเหมือนกันหรือเปล่า รถมองไม่เห็นค่ะตอนนี้ อ๋อ เป็นหัวจักร 4129 ค่ะ เข้ามาจากบ้านคลองลึก จอดเทียบในชานชาลาที่ 6 ดูว่า ขบวน 912 กับคี5183 จะเข้ามาได้ในชานชาลาไหนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ชานชาลาที่ว่างอยู่ก็จะมี 6 7 แล้วก็ 8 9 ค่ะ อันนี้ถอยออกไปแล้วค่ะ ต้อง มีปู่มาลากออกไป มีปู่มาลากริ้วออกไปก่อนค่ะ แล้วก็ 4129 น่าจะตามออกไป แต่รถมองอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นค่ะว่าเป็นปู่ ที่เข้ามาเป็นหัวลากเบอร์อะไร เนี่ยค่ะก็ตามกันออกไป ออกไปจากชานชาลาที่ 6 ค่ะ วันนี้ชานชาลาที่ 6 ที่ 7 น่าจะ รับบทหนัก เพราะว่า 4414 จอดอยู่ตรงทางแพร่งที่จะเข้ามาระหว่างชานชาลาที่ 4 กับชานชาลาที่ 5 พอดีค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะเสร็จทันขบวนคี5183 ที่จะเข้ามาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหรือเปล่า อันนี้เป็นตารางรถไฟวันนี้ค่ะ นะคะปู่ ลากริ้วบ้านคลองลึกเข้ามา แต่ว่ารถมองไม่เห็นค่ะว่าเป็นปู่เบอร์อะไร ออกไปแล้วค่ะ จอดริ้วไว้ก็ออกไป 4414 ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้มองออกไปที่ชานชาลาที่ 3 แสงไฟยังคงอยู่ค่ะ ริ้วที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ 6 ก็จะไว้ใช้สำหรับบ้านคลองลึกค่ะ วันนี้คี5183 ตามสเกดูก็จะเวลา 20:30 น.ค่ะ นี่ก็ใกล้เวลาแล้วน่าจะ ตอนนี้ 90 11 พนักงานกำลังทำความสะอาดอยู่ ออกมาล้างกันถึงชานชาลาเลยนะคะ ตอนนี้ที่หัวลำโพง เหมือนเป็น Big Cleaning Day ไม่เคยสังเกตเลยค่ะว่าที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงมีระฆัง อยู่ในชานชาลาที่ 7 ค่ะ ที่หัวลำโพงก็มีระฆังเช่นกันนะคะ ตอนนี้ขบวน 262 ค่ะ เข้ามาจากบ้านตาคลี เนื่องจากชานชาลาที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ตอนนี้นะคะ น่าจะยังใช้ไม่ได้ ขบวน 262 เข้ามาในชานชาลาที่ 8 ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยขบวนคี5183 แล้วก็ 912 ค่ะ วันนี้ 912 เลท 4 ทุ่มครึ่งเลยค่ะ ไม่รู้จะรอไหวไหม แต่เดี๋ยวจะรอคีฮะสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ 262 กำลังเข้ามาในชานชาลาที่ 8 จริงๆเข้ามาใกล้แล้วค่ะ แต่ว่ากล้องรถไม่ได้ เป็นรถดีเซลรางค่ะ ขบวน 262 มาจากบ้านตาคลี ผู้โดยสารทยอยลงแล้วค่ะ ผู้โดยสารลงจากรถวันนี้เยอะค่ะ เสาร์อาทิตย์ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นรถดีเซลราง ถ้าผู้โดยสารลงหมดก็จะออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคีหา183น่าจะเข้ามาค่ะ รถคงได้รอแค่คีหา183ค่ะ ถอยออกไปค่ะ แรงนะคะ ตอนนี้ในชานชาลาที่ 7 ขบวน 212 กำลังเข้ามาค่ะ วันนี้รถเสียเวลาเยอะมากค่ะ ทั้งคีห้า183 ทั้ง 912 มาดูว่าอันนี้เป็นรถดีเซลรางหรือเปล่า หรือว่าเป็นหัวจักร แต่น่าจะเป็นหัวจักรค่ะ ดับไฟเข้ามาแล้ว อันสตอมค่ะ เดี๋ยวดูว่าเป็นเบอร์อะไร เข้ามาแล้วค่ะ 4401 อันสตอมค่ะ ขบวนธรรมดา 212 วันนี้เข้ามาราว สองทุ่มครึ่ง ค่ะ จอดในชานชาลาที่ 7 สถานีหัวลำโพง ไล่กันออกไปเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ตรงหัวลำโพง ไล่กันออกไปเช่นเคยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าปู่ 4012 หรือว่า 4019 คืนนี้ ทำขบวนมาจาก หัวหินค่ะ ขบวนที่ 212 ลากตามกันออกไป ก็น่าจะเป็นคีฮะ 183 ค่ะ เตรียมเข้า หลังจากขบวน 212 เสร็จแล้วก็จะเป็น 912 ค่ะ ชานชาลาที่ 10 11 เมื่อกี้ทำความสะอาด Big Cleaning Day ไป เอี่ยมเลย มีรถถอยเข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 7 ค่ะ รอทำขบวน เข้ามาแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ปู่อะไรนะคะ อันนี้เตรียมสำหรับขบวนที่จะไปหัวหินพรุ่งนี้เช้าค่ะ ชานชาลาที่ 6 ก็มี 1 ริ้ว แล้วก็ชานชาลาที่ 7 อีก 1 ริ้วค่ะตอนนี้ ลุ้นว่าคีฮะจะเข้ามากี่โมง